อ่ะ
อยากได้คนนอกวงเพื่อนเราเลยอะไรเงี้ยทำไงดีว่าช่วงนั้นเอ้ยประกาศลง
อ่า
Facebook อะไรเงี้ยครับ ก็ประกาศไปเลยว่า ตามหานักร้องนำ
อืม
ของวงเราซึ่งเราก็ไม่ได้มีชื่อเสียงนะครับผมก็โพสต์หน้าเฟซโพสต์ในกลุ่มแบบนักดนตรีอะไร
อืม อืม
อืมอืม
เงี้ย
ครับ
แบบก็แล้วแต่บอกเลยว่าวงเราจะไม่ เล่นกลางคืนนะ
อ่าฮะ
วงเราจะทำเพลงกันอย่างเดียว ตั้งใจทำเพลงแล้วทำเพลงสไตล์วงประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนั้นก็จะมีวงแบบอะไรนะ
เออ
Foo Fighters The Years Alternative
ครับ
อืม
ยุคนั้นนะครับ
อืม
ครับ
อะไรพวกนั้นแล้วก็ วันนั้นน่ะน่าตกใจมากผมโพสต์ไปปึ้ง inbox วง inbox แตกครับแบบทุกคนแบบ สนใจจะมา
ทั้งที่เราก็เป็นวงโนเนมเนี่ยนะ
ไม่มีชื่อเลยครับแบบยังไม่มีชื่อวงด้วยซ้ำตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันใหม่วงเก่าที่ทำกันมาไม่มีผลอะไรอะไรเงี้ย
แล้วมีคนมาสมัคร เฮ้ย เออ เออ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 
โอ้ inbox แตกแบบวันนั้น50-60 คนได้มั้งแบบถล่มอะไรผมก็นั่งตอบแล้วก็
เออ
cap ให้เพื่อนดูกันแบบเอ้ย
อ่าอ่า
อืม
คนนี้ไหมคนนี้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
แบบตกใจครับตกใจมากผมว่ามันอาจจะเกิดจากการที่แบบคนอยากทำเพลงอ่ะ
อืม อืม
เขาแบบเห็นเราตั้งใจว่าเราจะไม่ได้แบบไป เล่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นอาชีพแต่ว่าเราอาจจะทำแบบสร้างผลงาน
อ่าครับ ไม่ได้สายอาชีพคืออยากจะสร้างงานศิลปะด้วย
อ่ะ
ใช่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 
กัน
เบรกในมุมนี้หน่อยเพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมก็เคยประกาศหาตำแหน่งนักดนตรีในลักษณะนี้เหมือนกัน
ครับ จริงเหรอพี่
กิบ กิบ
เงียบเลยเหรอ
คิดเลยครับ
มาชวนทำเพลงกันไม่มีงานกลางคืนนะ
ผมอยากจะมองผมอยากจะถามในมุมนี้ว่าแล้วเราทำยังไงเราเป็น PR ตัวเองไงให้มีคนมาสนใจเราเยอะขนาดนี้
อ๋อ
สมัยเราอาจจะใช้ Facebook เนี่ยสมัยพี่ปิดอาจจะไม่มี ว่าสมัยพี่ปิดอาจจะไม่มี
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวมึงว่าเขาเหรอ
เฮ้ยได้ว่ะ
เดี๋ยวมึงว่าเขาแล้วนะ
เฮ้ย กูเจอตัวจริงแล้วกูเจอตัวจริงแล้ว
ยอม
ได้ว่ะ
มึงจะสื่ออะไร
เออไม่ก็พี่ปิ๊ดไปแปะตามเสาอะไรอย่างเงี้ยป่ะหรือว่า
ไม่เดี๋ยวนี้ เรามีโซเชียลนี้
เดี๋ยวพี่ให้บัตร VIP เดี๋ยวพี่บัตร
มันมีโซเชียลไง
VIP เลย
ไม่เรา
เฮ้ย
เฮ้ยคนที่เล่นที่พิษได้เนี่ย
เดี๋ยวกูเอาแม่กุญแจมาล็อกตู้เย็นก่อน
นี่
ชอบชอบชอบอย่างเงี้ย
เจ้า
เออเออพูดเถอะ
สมัยที่พิษไม่มี Facebook
ใช่มันอาจจะน้อยกว่า
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ที่นี่ก็ยังต่ออีก
น้อยกว่า เอา
ม
ลุยี
แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยคล่องมั้งเราไม่คล่องอะไร
ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่น
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อใช้ไมค์ด้วยใช้ไมค์ด้วย
ครับ ใช่คนอาจจะเล่นไม่เยอะไงครับช่วงนั้นแต่ของเราแบบอาจจะมีเพื่อนกันด้วยเยอะอย่างเงี้ยเพื่อนเลยช่วยแชร์
ครับ
อ๋
โอ้เพื่อนแชร์เยอะ
ครับใช่ก็เลยส่งกันเข้ามา
อ
ใช่ครับ
แล้วไอการช่วยแชร์อะแล้วเนื้อหาที่อยู่ข้างในอ่ะทำยังไงให้เขาสนใจเราได้อ่ะเขาถึง
โอ้ ผมเขียนเป็นข้อๆเลยครับแบบแต่เขียนยาวด้วยนะ
พิมพ์ว่าอะไรวะตอนนั้น
โอ้ยแต่ต้องกลับไปย้อนดูอะเขียนแบบ
เขียนยาวอารมณ์เหมือนหาแฟนนะครับว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อ๋อสเปคอย่าง
อ๋อ
ใช่สเปคเราอย่าง
นี้
แบบ Tinder อย่างเงี้ย
นี้ใช่
Tinder ส
แบบ
ครับ
เปคอย่างนี้
Tinder
แล้ว
แล้วก็ถ่ายครับ
อ่าต่อต่อต่อ
ไม่ก็เราก็ถ่ายรูปพวกเราหล่อๆลงไปอะไรเงี้ยครับโพสต์แนบไป
อ๋
อ๋
ด้วย
อ
อ
เออมันมี marketing ไงเขาแบบมี marketing ช่วยดูเอารูปที่แบบเท่ที่สุดแบบว่าเขียนคำ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
ให้แบบดูน่าดึงดูดอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็ เขาก็มากันเต็มเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้ว
จากทั่วประเทศด้วยนะ
ไอ้ character ของวงอ่ะคือนำเสนอด้วยภาพนิ่งอ่ะมีคลิปที่เราเล่นอะไรมั้ย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ไม่มีพี่
ไม่มีด้วยโหไอ้พวกนั้นแม่งก็
ไม่มีก็เป็นภาพนิ่งแต่ว่ามันเป็นภาพที่เราอยู่บนเวทีใหญ่ว่า
เย้เด้อ
ผมเคยไปเล่นเปิด Silly Fools ทีก็เอาภาพนั้นเลยแบบโหเวทีแบบเล่นเปิดพี่ๆ
อ๋อ
Silly Fools อะไรเงี้ย
อ๋อผมรู้แล้ว
ภาพมืออาชีพ
จุดดึงดูดเนี่ยเพราะผลงานเขาด้วยแหละที่ไปเล่นเปิดเล่นอะไรด้วยแหละเนี่ยน่าจะใช่น่าจะใช่ด้วยแสงสีในภาพ
อาจจะใช่มั้งครับเขาอาจจะเข้ามาดูเฟซผมด้วยแหละอะไรเงี้ยก็เลยทักมาผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ถามเขา
อ่า
นี่มึงใช้หลักการขายตรงมาขายตัวเอง
แต่
ร้ายมาก
เนี่ย
เอาแน่นอนพี่
ร้ายกาจร้ายกาจ
หลอกคนอย่างเดียว
ร้ายกาจ
ขายด้วยภาพเลยนะเนี่ย
หลอกคนมาหลอกคน
ร้ายกาจ
เออเหอะ
ถ่ายด้วยภาพถ่ายด้วยภาพแล้วก็เขียนแบบเฉพาะมากชอบวงไหนวงไหนอะไรเงี้ย
ใช่เลยใช่เลย
คือมองในมุมนี้เพราะว่าผมว่าทุกวันนี้ก็ยังมีวงประกาศหาสมาชิกใหม่เพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็
แบบนี้
อ๋อ
เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ
จริงๆจะได้เป็นประโยชน์ด้วยนะ
ครับผม
ต้องทำโปรไฟล์ตัวเองให้ดีก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ถึงจะมีคนมาสนใจเรา
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ไปลงเล่นอยู่เล้าไก่ไม่ใช่ <laughs> ใครมันจะไปเล่นกับมึงเราต้องเวทีดีๆหน่อย
อ่า
ถูกไหมถูกไหม
คน
ขอไปอยู่ข้างซ้ายตรงใจเธอสักทีอยากขอเป็นมากกว่านี้ให้เธอได้หรือเปล่า ไม่อยากต้องยิ้ม